สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลหน้า YouTube เมื่อคืนนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปครับนี่ครับ ซันสวานครับพบฟังเกนเบิร์กนะครับ บิ๊กจอร์สให้สูงแรก1ลูกไปนะครับจบที่ 1-1 นะครับกินเต็มนะครับคู่นี้ และอีกคู่หนึ่งนะครับ หน้า Facebook ของบิ๊กจอร์สนี่ครับ Walking ครับ สูงแรก1ลูก Walking นี่ครับ สูงแรก1ลูกจบที่ 0-0 นะครับไส้แตกครับคู่นี้ โดนแดกนะครับ และ สรุปผลบอลในกลุ่ม VP ของ Big George นะครับ นี่กลุ่ม VP ของ Big George นะครับเมื่อวานนี้ Big George ให้บอลคู่แรกไปตอน 16:56 นะครับ อุซเบกิสถานนะครับ U23 ครับบอล เยาวชนนะครับเป็นบอล AFC U23 นะครับ Big George ให้ครึ่งครบลูกไปนะครับสูงแรกครึ่งครบลูกนะครับจบที่ 2-0 นาทีที่ 47 นะครับกินเต็มครับบินนี้ และอีกบินหนึ่งนะครับเป็นบอลยูฟ่าเยาวชนครับอายุ 19 นะครับ U19 นะครับ แท็บซอนสปอร์นะครับ บิ๊กจอร์ดให้ สูงแรก1ลูกไปนะครับจบที่ 0-2 นาทีที่ 19 ครับคู่นี้สุดยอดครับยิงกันถล่มทลายครับ บิ๊กจอร์ดกินเต็มนะครับคู่นี้บินที่ 3 นะครับ การตั้นนะครับ FC เป็นบอลมาเลเซียนะครับสูงแรกครึ่งครบลูกนะครับจบที่ 0-0 นะครับครึ่งแรกไส้แตกครับคู่นี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้บิ๊กจอร์ดมีบอลเด็ดๆ1คู่นะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับนี่ครับ เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ไลซิกครับ พบเปเอเชครับปารีสแซงครับ คู่นี้เตะกันเวลา 3:00 นนะครับ เรามาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์ดนะครับว่าทำไมถึงเลือกคู่นี้นะครับ เอาเป็น นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับ เปเช เจอกันตอนเดือน วันที่ 20 เดือนตุลานะครับเปเชชนะไป 3-2 นะครับครึ่งแรก 1-1 นะครับ เรามาดู ทีมเจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หลายซิกนะครับเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดนะครับชนะ 4 เกมเสมอ 3 เกมครับ ขอไปครับ เสมอ 3 เกมนะครับแพ้ 3 เกมครับ สูงแรกของเขานั้นมีทั้งหมด 8 เกมครับมี 2 เกมที่เสมอ 0-0 นะครับเจ้าบ้าน และส่วนทีมเยือนนะครับไปเอชเชครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับมีสูงแรกทั้งหมด 8 เกมครับ มี 2 เกมครับที่เสมอ 0-0 นะครับ คู่นี้นะครับบิ๊กจ้อเลือกกดสูงแรกในราคา 1 เม็ดนะครับ รอบอลเตะสัก 5 นาทีแล้วกดนะครับ รอราคาครับ กดบอลต้องนั่งจ้องนะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบเจ้านะครับ ฟันธงครับคู่นี้ครึ่งแรกมีสกอร์แน่นอนครับ1เม็ดมีแน่ๆครับ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำเว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นนะครับ นี่ครับ ยูฟ่าโมฟันครับ เพราะเขาให้ค่าน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่นๆ 2-3% นะครับยูฟ่าโมฟันครับ ปล่อยราคาน้ำที่แพงครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับ AMB ครับที่บิ๊กจอร์จกดบาคาร่าทุกวันครับ นี่ครับ กดบาคาร่ากดสล็อตทุกวันต้องเว็บนี้เลยครับ AMB ครับ บาคาร่าครับ เห็นไหมครับ สล็อตรูเล็ตอยู่นี้หมดแล้วครับ นี่เกมสล็อตครับ สล็อตไลฟ์สดก็มีนะครับ อยู่ใน AMB ครับ ขออภัยครับรูเล็ตไลฟ์สดนะครับ นี่ครับ เข้าเซ็กซี่เกมแล้วก็เข้าไปเล่นรูเล็ตได้เลยครับรูเล็ตไลฟ์สด นี่เกมสล็อตครับ มีเกมเยอะครับเว็บนี้ เกมไพ่หวยรัฐบาลหวยปิงปองโป๊กเกอร์มีหมดครับ 2เว็บนี้มีโปรนะครับ ฝากแรก150แถมฟรี50 บาทนะครับ และโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ ที่สำคัญคือฝากถอนชัวร์ 100% ครับ บิ๊กจอร์จการันตีครับ และทีเด็ดของบิ๊กจอร์จนี่เลยครับบิ๊กจอร์จขอแนะนำนะครับ กลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์จนะครับ นี่ นะครับนำบอลกันตี 2ครับ กดบอลกันอยู่ครับ นำบอลวิเคราะห์บอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่าเทคนิคการแทงไฮโลหวย มีทุกอย่างครับ อยู่ในกลุ่มบิ๊กจอร์จนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big Joss นะครับ แอดไลน์หา Big Joss ครับไลน์ Big Joss ก็นี่ครับ JOSS_88 ครับไลน์ส่วนตัว Big Joss นะครับ นี่ไลน์นี้ครับ แอดมาครับ Big Joss ดึงเข้ากลุ่มนะครับ ฟรีครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Big Joss ด้วยนะครับ สวัสดีครับ